อืมสวัสดีครับจ๋อมสมาร์ทโฟน อันนี้ถ่ายเก็บไว้ บันทึกไว้ ดูนะครับผมสำหรับผม สำหรับเครื่อง อ่า supply นะครับ ที่ผมสั่งจาก Shopee นะฮะ ก็มาถึงแล้ว
ต๋อม ต๋อม
ค่ะ
เอามาเดี๋ยวเราเดี๋ยว
โอเค เดี๋ยวพ่อกำลังถ่ายด้วย
ตัว
นี่เพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้นะครับ สั่ง โอเค ก็จะมี ไอตัว ไอเขาเรียกว่าอะไร อะแดปเตอร์นะครับ
ต๋อม
ก็ประมาณนี้ครับ มีสามอย่างครับฮะ
เอาต๋อม เอาบ้านนอนมาแล้ว
โอเค
อะไร
ในตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้ครับ
อะไรนะ
ปุ่ม ปรับกระแสนะครับ นี่ปรับโวลต์ แล้วก็นี่เป็น
ต๋อมต๋อม
ย่านละเอียดนะครับ
ต๋อม
ขาขา
ต๋อม
เอ้ยเอ้ยเจ็บนะลูก
เอาไปได้ดู
ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ดู ต๋อม
ขา
เอาเล่นมาตัวเจ้าเดี๋ยว
ครับ
นี่
อ่า สำหรับที่ใครกำลัง มองหา อ่า ดี ซี power supply อยู่นะครับ ก็ ตัวจริงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมลองเสียบปลั๊ก ให้ดูครับ ลองเสียบปลั๊กดูว่าใช้ได้หรือเปล่า ใช้ไม่ได้นี่ฮาเลยนะ โอเค ปุ่มปิด ปุ่มเปิดก็อยู่ตรงนี้นะครับ power โอ้
เอาต๋อม
คะ
เอาอีเวนต์แบบนี้
อ๋อ นี่ครับผม สามารถปรับ ปรับได้นะครับ ปรับได้ มีอยู่สี่ปุ่ม เป็นโวลต์นะครับ โวลต์ โวลต์แบบละเอียดนะฮะ นี่ก็เป็น ปรับ เราก็มาปรับเนี่ย หาย่าน มีแบบ แบบไฟกับแบบครอสนะครับ ผมก็ยังไม่ลองใช้เลยฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวจริงเขาจะประมาณนี้ สั่งมาในราคา แปดร้อยกว่าบาทนะครับ ก็สั่งจากจีน เดี๋ยวผมจะขึ้น ไอตัวที่ผมสั่งให้ดูฮะ ก็สั่งใช้เวลาประมาณสอง สองอาทิตย์ได้มั้ง คือเขาเผื่อเขาจะข้ามน้ำข้ามทะเลมานะฮะ โอเคนะครับ ก็ถ่ายไว้เพื่อไว้ดูนะครับว่า สั่งมาแล้วก็จะประมาณนี้ เผื่อท่านไหน
จ๋อม เอาจ๋อม
กำลังตัดสินใจซื้อนะครับ ก็ตัวนี้เลยนะครับ ราคาไม่แพงครับ มีตัว มีแถมมาก็คือ สองตัวนี้ แล้วก็คู่มือ ที่ เราอ่านกันเป็นประจำ เป็นภาษาจีนนะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษ ครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ